กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ค่ะเป็นเช้าวันอังคารที่ 6 สิงหานะคะ ก็ มีพระไม้เลือกชมวันนี้นะพี่นะ แถวบนนะคะ500 บาททุกรูปทุกองค์ค่ะ แถวบน500 บาททุกรูปทุกองค์นะคะ มีบริการส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดเนาะพี่เนาะ แถวที่2กับแถวที่3นะคะ เปิดองค์ละ600 บาทค่ะพี่600 บาทเลยนะพี่นะ ใครชอบองค์ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปกันละที่รายการเลยเนาะทางร้านนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะดูไว้ชอบดูไว้ใช่แล้วแอดไลน์มาหาน้องนะพี่นะ องค์นี้ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จค่ะ สวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้ ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง500ค่ะพี่รายการที่1รายการที่1ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องด้วยนะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ องค์นี้ขอ500 บาทเนาะพี่น้องขอ500 บาทค่ะ รายการที่1ค่ะ สวยๆเลยนะพี่องค์นี้ เนื้อเหลืองๆสวยๆด้านหลังมีลายตาปั๊มนะคะไปกันต่อองค์ที่2นะคะพี่ องค์ที่2ค่ะนี่เลย เป็นพระผงนะคะ ใต้ก้นค่ะ องค์นี้ก็500 บาทเช่นกันนะพี่นะ500 บาทด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ นี่เลย ด้านบนค่ะพี่ นี่ เห็นเม็ดแร่เลยนะพี่นะซูมมันให้เห็นชัดๆเลย ไปกันต่อพี่องค์ที่3นะคะนี่เลย500 บาทค่ะพี่พระสมเด็จ500 บาทนะคะพิมพ์นี้ทรงนี้สวยเดิมค่ะพี่สวยเดิมนะพี่นะนี่ มีรอยเส้นรอยอะไรนี่ตรงเนี้ยพี่ดู เห็นกันชัดไหมเอ่ยอ่ะ สักครู่นะพี่นะเดี๋ยวน้องจะลองส่อง คือมือมันไม่นิ่ง ก็เลยแบบพยายามซูมให้ใกล้ที่สุด องค์นี้นะพี่สวยเดิมเลย อ่ะนี่ คือมันน้องไม่ถนัดอ่ะโอเคเราซูมมันอย่างนี้แล้วกันเนาะ <laughs> องค์นี้ค่ะนี่สวยๆเลยนะพี่นะเล่นแสงแบบนี้เลย500ค่ะ500 บาทค่ะรายการที่3 EP นี้ EP ที่170นะคะรายการที่3ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะพี่รายการที่4ค่ะ พิมพ์นี้องค์นี้ค่ะรายการที่4นะคะนี่เห็นเม็ดแร่เลยนะซูมมันให้เห็นชัดๆด้านหลังค่ะ รายการที่4 500 บาทมีบริการส่งฟรีค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและก็คอมเมนต์ให้ด้วยเนาะพี่เนาะ ชอบพระองค์ไหนนะคะสามารถสายด่วนสายตรงมาได้ที่ 0620890157 ค่ะหรือแอดไลน์ 0992107401 ถ้าพูดไวไปสามารถดูเบอร์ที่หน้าจอได้นะคะน้องทิ้งไว้ให้แล้วนะต้นคลิปนะคะจะมีเป็น QR code ไลน์อยู่นะพี่นะองค์นี้500 บาทค่ะรายการที่4ค่ะ รายการที่5ค่ะพี่รายการที่5นี่เลย พระสมเด็จเช่นเดิมค่ะ พิมพ์นี้องค์นี้ค่ะรายการที่5ค่ะพี่สวยเดิมสวยเดิมเลยนะพี่นะ องค์นี้ค่ะพี่500 บาทรายการที่5นะคะ ใครยังไม่ได้เข้ามานะคะก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะคะ นี่ค่ะพี่องค์นี้ค่ะเป็นพระสมเด็จค่ะพิมพ์นี้ลายแตกลายงาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เลยใต้ก้นค่ะ องค์ละ500 บาททุกรูปทุกองค์นะพี่นะมีบริการส่งฟรีค่ะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดเนาะพี่เนาะ องค์นี้ค่ะมีรอยแตกลายงาแบบนี้ใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อนะคะพี่องค์นี้ค่ะ รายการที่7ค่ะพี่รายการที่7ลงรักปิดทองแบบนี้เลยนะ แปะทองค่ะเนื้อหาเก่าๆเลยพี่อ่ะสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้นี่500 บาทนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะพี่นะฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยเนาะพี่เนาะน้องส่งของให้ทุกวันนะคะตัดยอดทุกวันค่ะ นี่เลยด้านหลัง นี่ขอ500นะพี่นะขอ500 บาท ไปกันต่อนะคะพี่แถวที่2แถวที่3จะเป็นรายการละ600 บาทนะพี่นะรายการละ600 บาทเนาะพี่น้อง EP นี้นะคะ องค์นี้ค่ะพี่ปิดตาพ่อแก้วค่ะพี่ มีเลข19อยู่ใต้ฐานนะคะสวยเดิมค่ะเก่าๆเนื้อหิ่งๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังค่ะเป็นแบบนี้นะคะสวยคมค่ะพี่อะ นี่องค์นี้ค่ะ600 บาทค่ะรายการที่9ค่ะรายการที่9 600 บาท EP นี้ EP สามารถดูได้ที่มุมซ้ายมือด้านบนนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่ นี่เลยรายการนี้ หลวงพ่อแช่มค่ะวัดฉลองนะพี่นะเก่าๆเลยพี่พศ2486นะคะพี่ ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะคะไม่ทราบว่าตัวเลข5หรือเลข8นะเป็นเลขอาราบิกด้านหลังเป็นโค้ดยันแบบนี้ค่ะยันแบบนี้เลยนะ องค์นี้ค่ะพี่600บาทรายการนี้600บาทนะพี่นะมีบริการส่งฟรีนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วแอดไลน์มาค่ะห่วงเขาจะเป็นแบบนี้เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยซูมมาได้เห็นชัดๆเนี่ย รายการที่10ค่ะไปกันต่อรายการที่11นะคะพี่รายการที่11มาไวไปไวมาเร็วเคลมเร็วต้องการลูกค้าเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้โทรหาน้องได้นะคะพี่ อายุค่ะ82พรรษานะคะพี่องค์นี้ค่ะ เป็นพระพุทธ สักครู่นะคะ พระครูนิวาสนะคะพี่พระครูนิวาสเหรียญเก่าๆโบราณห่วงเชื่อมแบบนี้นะพี่นะ เก่าๆโบราณวัดหนองโพค่ะพี่พศ2482เก่าๆค่ะขอ600บาทนะคะรายการนี้มีบริการส่งฟรีนะคะพี่น้องให้ดูชัดๆ นี่พี่ ภาพเสียงชัดเจนหรือไม่ชัดเจนรบกวนแจ้งน้องได้เลยนะคะพี่ ฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยอันนี้เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะพี่นะ ปีเก่าปีแก่เลยพี่ตามการเก็บรักษานะคะนี่ องค์นี้ค่ะรายการนี้600บาทค่ะพี่องค์ที่11นะคะรายการที่11เนาะ ไปกันต่อเลยนะคะพี่รายการที่12ค่ะ ก็ เน้นย้ำกับพี่ๆนะคะใครที่เก็บเงินปลายทางรบกวนรับผิดชอบพัสดุของพี่ด้วยเนาะก็มีเดี๋ยวรอตีกลับ2กล่องนะไม่รับสายไม่ตอบไลน์ไม่น่ารักเลยนะคะถ้าไม่พร้อม CF ไม่พร้อมโอนไม่ต้องทักมานะพี่นะ ขายของนะคะไม่ได้ขายของเล่นเนาะพี่เนาะ เน้นย้ำนะคะใครที่โอนเลยน้องส่งให้ฟรีค่ะ แต่เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากยอดพระองค์นี้ค่ะพี่เนื้อลมดำแบบนี้นะ คมๆเงาๆเลยพี่องค์นี้นะคะด้านซ้ายมือน้องค่ะ นี่ พระครู หลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยนะพี่องค์นี้ เป็นหน้าทองแบบนี้นะลมดำหน้าทองมียันสองข้างแบบนี้นะคะ รายการนี้600บาทค่ะพี่รายการที่12 600บาทนะคะ แคปรูปภาพเราทักไลน์มาหาน้องได้เลยเนาะพี่เนาะ <coughs> ตรงสังคติมีเลข9ไทยนะคะ <coughs> เป็นหน้าทองแบบนี้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อค่ะพี่ไปกันต่อเลยรายการที่13นะคะเป็นที่ระลึกค่ะ หลวงพ่อเพชรนะคะ พี่วัดอัมพวันค่ะ เป็นเหรียญเสมาแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะ พี่เกาะพะงันเป็นยันอักขระ แบบนี้ด้านข้างค่ะ รายการนี้ขอ600บาทนะพี่นะ รายการนี้600บาทนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามนะคะ สามารถติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องได้ จะได้ไม่พลาดทุกๆ EP ที่น้องลงนะ ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน LINE แอดไลน์มาหาน้องได้เลยเนาะพี่เนาะ นี่เลย รายการที่13ไปกันต่อรายการที่14นะคะ รายการที่14ค่ะเหรียญหลวงพ่อกลวยค่ะ พี่เป็นเหรียญเนื้อเงินแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่เป็นหนุมานค่ะพ.ศ. 2521นะคะ พี่สวยเดิมค่ะพี่สวยเดิมเลยนะ นี่ ด้านข้างค่ะ องค์นี้นะพี่นะรายการนี้600บาทเนาะพี่เนาะ600บาทค่ะ เวลาอัดคลิปก็จะเสียงดังฟังชัดนิดนึงนะคะไปกันต่อค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเนืองค่ะองค์นี้นะคะน่าจะเป็นเนื้อกระไหลเงินแต่ว่ามันคือตามการเก็บรักษานะคะพี่เลยดูเก่าแบบนี้เนาะ <coughs> รายการนี้ขอ600บาทนะคะพี่หลวงพ่อเนืองค่ะ หลวงพ่อเนืองค่ะพี่นี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ มีพี่ท่านหนึ่งนะคะเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่ก็สามารถทักมาหาน้องได้เหมือนเดิมนะถ้ายังดู EP นี้อยู่นะคะก็ลูกค้าใหม่นะคะสามารถแอดไลน์มาหาน้องโบได้ที่ 0992107401 ค่ะรายการนี้600บาทจ้ะพี่จ๋า ใครที่ CF แล้วไม่โอนนะคะ ใครที่รับ ปิดแล้วเก็บเงินปลายทางไม่ยอมรับพัสดุน้องขออนุญาตบล็อกนะพี่นะคือ เราคุยกันเหมือนเข้าใจอ่ะแต่พอของส่งไปแล้วไม่รับของน้องก็ไม่น่ารักเลยนะคะอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นนะพี่นะไม่น่ารักเลยเนาะเวลาส่งของมันมีค่าใช้จ่ายนะคะรายการนี้600บาทค่ะ EP ที่170นะพี่รายการที่15ค่ะ600ค่ะ ไปกันต่อค่ะองค์ที่16ค่ะพี่เป็นงาแกะนะคะนี่ สวยมากพี่ใต้ก้นเป็นกวงๆแบบนี้นะคะ งานฝีมือพี่ <coughs> งานฝีมือเลยนะอันนี้ ขนาดก็ประมาณ1นิ้วได้นะคะ1นิ้วค่ะ1นิ้วค่ะพี่รายการนี้นะคะขอที่600บาทค่ะพี่ ส่งให้ฟรีค่ะ600บาทส่งฟรีเนาะพี่นะ องค์นี้ค่ะหมุนให้ดูรอบๆรายการนี้รายการที่16นะพี่นะรายการที่16สวยมากค่ะพี่องค์นี้ ไปกันต่อค่ะพี่รายการที่17ค่ะรายการที่17ค่ะเหรียญกลมรูปไข่ค่ะพี่เหรียญรูปไข่นะคะพระมงคลเทพมุนีค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ เป็นที่ระลึกในงาน ถวายภัตตาหารนะคะวัดปากน้ำภาษีเจริญ ธนบุรีค่ะพี่เก่าเดิมค่ะ ไม่ทราบปีนะคะพระเทพมุนีรอบองค์จะมีจุดไข่ปลารอบองค์เลยพี่รายการนี้ค่ะขอ600บาทนะพี่นะ600บาทจ้ะพี่จ๋ารายการนี้600บาทกันเลยนะพี่นะ นี่หมุนให้ดูกันรอบๆค่ะรายการที่17ค่ะ EP ที่170นะวันที่6สิงหาค่ะพี่ ใครเป็นลูกค้าใหม่ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ซื้อขายกับน้องนะคะโทรคุยนี่ง่ายมากถ้าทักไลน์ถ้าไม่ตอบเดี๋ยวน้องโทรกลับโทรมาไม่รับสายเดี๋ยวน้องโทรกลับตอนนี้ก็คือ standby รอรับสายพี่ๆอยู่นะคะองค์นี้ค่ะพี่รายการนี้600บาทนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่18นะคะรายการที่18ค่ะพระอาจารย์มั่นค่ะพี่ ด้านหลังค่ะพี่เป็นเนื้อสีน้ำตาลออกลมดำนิดนึงนะคะพี่แต่ไม่ได้ดำจ๋ามากนะคะก็ตามการเก็บรักษานะพี่นะนี่อ่ะ เป็นปั๊มนูนนะคะเป็นปั๊มนูนแบบนี้ไม่ได้นูนมากใบหน้าก็ร้อยขึ้นมานิดนึงนะคะมุมเสยพี่ แจ้งน้องได้นะคะต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแบบไหนนะคะพี่ๆถ้าเก็บเงินปลายทางนะ รบกวนรับพัสดุด้วยเนาะพี่เนาะรับผิดชอบพัสดุของตัวเองถ้าไม่มีเงินไม่ต้องมา CF กันนะคะไม่ CF เล่นคือไม่น่ารักเลยเพราะว่าทุกครั้งที่ส่งของน้องเป็นคนจ่ายค่าส่งของนะคะคือราคาไม่ต่ำกว่า80บาทต่อ1กล่องนะพี่นะค่าส่งนะคะ องค์นี้ค่ะพี่องค์นี้ค่ะแบ่งที่600บาทรายการที่18 600บาทเนาะพี่เนาะรายการที่18 600บาทจ้าแคปรูปภาพเราทักไลน์มาได้เลยนะ นี่พี่ แถวบน500ค่ะแถว2แถว3องค์ละ600บาทเนาะพี่เนาะไปกันต่อค่ะพี่เป็นเหรียญรูประฆังหลวงพ่อพรหมแบบนี้นะคะด้านหลังค่ะ รุ่นพิเศษค่ะวัดช่องแคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ2513ปีนี้เก่าลึกมาก ตามสภาพเหรียญนะคะพี่มีห่วงมาให้แบบนี้เป็นรูประฆังนะคะพี่เป็นรูประฆังนะพี่นะ องค์นี้ค่ะแบ่งให้ที่600บาทรายการที่19 EP ที่170วันที่6สิงหาค่ะ รุ่นพิเศษเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะใครยังไม่ได้ติดตามการฝากกดติดตามไว้องค์ไหนที่น้องทราบชื่อก็จะแจ้งให้องค์ไหนที่ไม่ทราบต้องขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะ องค์นี้ค่ะพี่วัดช่องแครุ่นพิเศษเลยนะหลวงพ่อพรหมค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะพี่องค์นี้ รายการที่19ค่ะพี่รายการที่19นะพี่นะองค์นี้ นี่เลย ไปกันต่อค่ะพี่รายการที่20ค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญออกสีน้ำตาลแล้วก็มีแบบสีดำๆนะคะด้านหลังค่ะพี่เป็นที่ระลึกค่ะอายุครบ8รอบ ปี2518นะคะพี่เก่าเดิมค่ะไปเลี่ยมกรอบล้อมเพชรได้เลยนะพี่นะเลี่ยมกรอบล้อมเพชรห้อยคอได้เลยนี่ หลวงปู่ทิมค่ะปั๊มนูนค่ะพี่ ปั๊มนูนนะมีห่วงนะด้านข้างเหรียญจะเป็นลายกระหนกนะสวยมากเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะ ดูให้เห็นกันชัดๆค่ะนี่ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้ที่ 0992107401 เนาะพี่เนาะ 0992107401 ค่ะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่ ด้านข้างค่ะ นี่ ใครชอบใครรักทักมาค่ะพี่ใครชอบใครรักทักมาเลยนะพี่นะ ไปกันต่อค่ะพี่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะรายการนี้รายการที่21ค่ะ เปิดที่600บาทนะพี่นะรายการนี้วัดดอนยายหอมเนื้อนวะแบบนี้นะคะหลวงพ่อเงินพ.ศ. 2500นะคะพี่เก่าเก่าเลยพี่นี่ ด้านข้างค่ะเป็นเนื้อนวะนะคะพี่นี่เล่นแสงแบบนี้เลยนะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะวัดดอนยายหอม รายการนี้ค่ะพี่เปิดที่600บาทนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากยอดเนาะพี่เนาะCF กันแล้วปิดพาแล้วรบกวนรับสายพนักงานด้วยนะคะพี่ตอนนี้คือแบบแอบเคืองพี่ที่ปิดพากับน้องไปมากเลยก็คือไม่น่ารักไม่รับสายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่รายการที่22ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะใต้ก้นเป็น รอยจานแบบนี้นะพี่นะ รอยจานยันค่ะด้านหลังค่ะพี่นี่ ด้านข้างค่ะ มีรอยตะไบมีรอยอะไรสามารถดูได้เลยนะพี่นะนี่อ่ะ จมูกปากตาค่ะพี่ท่านั่งนะคะใบหูค่ะพี่มีจุดไข่ปลาตรงนี้ด้วย นี่นะพี่นะ ใต้ก้นนะคะพี่เป็นรอยจานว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 นแล้วก็มีรอยยันตรงนี้รอยจานยันแบบนี้นะ องค์นี้รายการนี้รายการที่22ค่ะพี่600บาทเลยนะคะพี่600บาทนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดเป็นกำลังใจให้น้องนิดนึงนะพี่นะ รายการนี้600จ้ะพี่600 บาทนะ ไปกันต่อค่ะพี่รายการที่ 13 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ องค์นี้ค่ะเป็นเนื้อแบบนี้นะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ใต้ก้นค่ะพี่ รายการนี้600 บาทนะคะ600 บาทนะพี่นะ600 บาทนี่เลย จมูกปากตานะคะ พี่ใบหูอ่ะด้านข้างนี่น้องซูมให้เห็นชัดๆนี่ ด้านหลังนะคะ นี่เลย องค์นี้รายการนี้รายการที่ 23 ค่ะพี่ ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ รายการนี้600 บาทนะพี่นะ EP ที่170 ค่ะ EP ที่170 นะพี่นะ นี่ ไปกันต่อค่ะพี่ องค์สุดท้ายของ EP นี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สวยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการนี้ขอ600 บาทเช่นเดิมค่ะพี่ เปิดที่600 บาทนะ ใครชอบใครรักทักมานะคะ พี่นี่ใต้ก้นนะคะ จมูกปากตาใบหูนะคะ ถ้านั่งสามารถดูได้เลยนะพี่นะ ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมหรือภาพใกล้ๆตรงไหน รายละเอียดตรงไหนแจ้งน้องได้นะคะ พี่นี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ พี่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนาะพี่เนาะ รายการนี้600 บาทนะพี่นะ รายการนี้600 บาทค่ะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ วันนี้มีพระมาให้เลือกชม 24 รูป 24 องค์นะคะ สนใจพระองค์ไหน รีบทักรีบโทรและแอดไลน์มาหาน้องใครไวใครได้ก็ ราคานะคะ คุยกันได้ต่อรองได้เนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาเลือกชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกดคอมเมนต์ให้น้องนิดนึงนะคะพี่ก็ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมก็สายด่วนสายตรงมาได้ที่ 062-089-0157 ค่ะ หรือแอดไลน์มาได้ที่ 099-210-7401 เลยนะพี่นะ รอรับสาย standby พี่ๆอยู่ช่วงนี้เงียบเหงามากเลยอยากแพ็คของอยากส่งของนะพี่นะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางแล้วไม่สะดวกรับไม่ต้องทักมาเนาะพี่เนาะก็สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ